What's worth fighting for when it's not worth
ทรัพย์สมบัติของคนจำนวนมหาศาล มันไปอยู่ในกระเป๋าของนักการเมือง และก็นายทุนพรรคไม่กี่ตระกูลเท่านั้น แล้วพวกนี้ไม่ว่ามันจะมั่งคั่งแค่ไหน มันก็คนไม่กี่สิบไม่กี่ร้อยคน แต่มันทำให้คนอีกหลายสิบล้านคนอยู่ในทุกขเวทนา
นะฮะปี 54 คนไทยทั้งประเทศใช้น้ำมันอย่างเดียวนะ 42,000 ล้านลิตรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าน้ำมันเราขึ้นราคาไปอย่างไม่มีเหตุมีผลนี่นะอย่างช่อฉนเพียงลิตรละ1 บาท นะครับ ซึ่งเป็นไปได้แน่นอนนะเพียงลิตรละ1 บาทเขาจะคนนั้นคนไม่กี่คนด้วยนะ จะมีเงินอยู่ในมือ 42,000 ล้านบาท สามารถที่จะไปซื้ออะไร ซื้อพรรคการเมืองได้เลยนะครับ ซื้อเสียงเลือกตั้งได้ทั่วประเทศเลย 40,000 กว่าล้าน นะครับ เพราะฉะนั้นอันตรายมาก
นี้ประชาชนต้องลุกขึ้นมาเรียกร้องสิ่งความเป็นธรรม สิทธิของเรานะครับ ส่วนแบ่งที่เป็นธรรมที่เราควรพึงมีพึงได้ จากทรัพยากร อย่าให้ทรัพยากรเหล่านี้กลายเป็นคำสาป